สวัสดีชาวราศีเมษดวงรายเดือนมกราคม 2566 สวัสดีปีใหม่ ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรอาจารย์ให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบนะ ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ที่เหลือถ้าจะใช้คลิปนี้ประกอบการตัดสินใจให้คิดดีๆ เพราะดวงนี้เป็นดวงโดยรวมค่ะ ผูกลัคนาราศีเมษดูได้แบ่งวันที่แบ่งราศีตามหลักโหราศาสตร์ไทยดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีดูดวงส่วนตัว 20 นาทีโทรคุย 299 บาท ดูดวงส่วนตัว 1 คำถามพิมพ์ตอบเริ่มต้น 39 บาทค่ะ รับทรัพย์รับทรัพย์จับเงินก้อน รับทรัพย์จับเงินก้อน 9 เหรียญกินหรูอยู่สบายดวงคุณหนูคุณนาย จังหวะนี้ปังปุริเย่โดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องบ้านเรื่องทรัพย์สินเรื่องมรดกเรื่องส่วนแบ่ง แล้วไพ่ใบนี้หมายถึงคำพูดการเจรจาการแบ่งสรรปันส่วนทรัพย์สินที่ดินอสังหา หรือใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับนายหน้าค้าขายอสังหาริมทรัพย์ที่ดินรถบ้านคอนโดได้รวยและปัง อาชีพที่ใช้ปากต่างๆโดยรวมถือว่าดี ถึงแม้ว่าการงานจะเหนื่อย มีเรื่องต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟัน การแข่งขันสูง เหนื่อยเหมือนกัน เคี่ยวลากดินเหมือนกัน การเจรจาบางครั้งก็ไม่ยอมอรุ่มอร่วย กว่าจะปิดจ็อบได้ก็ค่อนข้างเหนื่อย แต่ถ้าคุณเองมั่นใจในตัวเองคุณก็สามารถทำได้สำเร็จสมหวัง ทำตามแผนที่วางไว้ คนราศีเมษช่วงนี้ต้องมองไกลๆ มองระยะไกล มองระยะยาว แล้ววางแผนชีวิตให้ดี มั่นใจ แล้วใช้ความเป็นผู้นำให้เป็นประโยชน์ งานเงินปังปุริเย่ บางคนเริ่มต้นธุรกิจใหม่ หรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ สัญลักษณ์ของไพ่เด็กถือไม้เท้าคือ create การคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ หรือการอยากจะทำอะไรตามความต้องการของตัวเอง หรือเป็นสัญลักษณ์ของคนที่กำลังค้นหาอะไรบางอย่าง ที่ตอบสนองความต้องการทางใจ หรืออาจจะกำลังสนใจอยากจะทำอะไรบางอย่าง แล้วมองว่าทำแล้วดี ทำแล้วแฮปปี้ ร้านเล็กๆ กิจการเล็กๆ เสริมเพิ่มเติมรายได้ บางคนมีความสามารถในเรื่องของวิชาชีพ ที่เกี่ยวกับงานช่างงานฝีมือก็สามารถทำได้ โดยรวมการเงินการงานช่วงนี้ถือว่าข่าวดีมาแน่นอน เลื่อนขั้นก็โดดเด่น เพราะว่าพระราชาถือไม้เท้านั่งบัลลังก์ ต่อให้การแข่งขันสูงกว่าจะได้มาต้องฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรค แต่คนราศีเมษจงเชื่อเลยว่า เหนื่อยแล้วดี 30 ลิขิตฟ้า 70 ต้องฝ่าฟันต้องสู้ถึงจะชนะพร้อมลุยพร้อมรบอยู่ตลอดเวลาแล้วจะดี มีเกณฑ์การได้เลื่อนขั้นด้วยนะ รวมไปถึงการปรับเงินเดือน หรือบางครั้งอาจจะมีอาชีพเสริมจากธุรกิจหรือกิจการเล็กๆนะคะ การเงินเนี่ยเตือนอย่างเดียว เพราะเมื่อกี้พูดไปหมดแล้วว่าดี แต่ อะไรที่ต้องแบ่ง อะไรที่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ตกลงเรื่องผลประโยชน์ คอมมิชชั่น ส่วนแบ่งผลกำไรให้ดีๆ เพราะบางทีต่างคนต่างเคี่ยวนะ ต่างคนต่างไม่ยอมกัน ต่างฝ่ายต่างกลัวเสียเปรียบ มันจะทำให้ส่วนแบ่งนั้นไม่ลงตัว ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ ส่วนเรื่องความรัก คนโสดสบายๆได้ไหมอะ อยู่กับกองเงินกองทองได้ไหม แล้วมันเหมือนยังไม่เปิดใจที่จะพร้อมรับใครเข้ามา มันเหมือนเรารู้สึกว่าเราระแวงอะ ไม่ไว้ใจใคร สร้างกำแพงไว้สูงเกินไป แต่จริงๆอาจารย์มองว่าดีนะ คนราศีเมษถ้ายังไม่พร้อมจะเปิดใจอะ รอให้ดาวพฤหัสบดีย้ายก่อน ค่อยว่ากันโน่น 19 เมษายนโน่นค่อยว่ากันเรื่องคู่ครอง คนโสดรับทรัพย์จับเงินไปก่อน เน้นเงิน เน้นงาน เน้นเรื่องของความสำเร็จ ส่วนคนมีคู่ช่วงนี้อาจจะจู้จี้จุกจิกนิดนึง ต่างฝ่ายต่างระแวง ต่างฝ่ายต่างหึงหวงซึ่งกันและกัน มันเลยทำให้ค่อนข้างที่จะจู้จี้จุกจิกบงการ เอ๊ะอยู่ไหนยังไง คือมันแลดูใส่ใจเป็นพิเศษอะ หรือบางคนใส่ใจมากเกินจนรู้สึกว่าอึดอัดอะ เฮ้ยไม่ไว้ใจกันขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย มันจะมีปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของต่างฝ่ายต่างระแวง ต่างฝ่ายต่างหึงหวงซึ่งกันและกันก็ทำให้เกิดความจู้จี้จุกจิกนิดนึง หรือช่วงนี้เป็นฟีลที่ว่าอยากอยู่คนเดียวอ่ะ เบื่อแฟนรำคาญแฟนด้วยก็ได้เช่นกันนะ โชคลาภส่วนใหญ่ไม่เกี่ยวกับการถูกหวยอ่ะ แต่โชคลาภส่วนใหญ่มันมาจากเรื่องของคำพูดนั้นวาจาเป็นทรัพย์ช่วงเนี้ย ส่วนในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพห่วงในเรื่องของสุขภาพใจ อยากให้ตัวเองได้ไปปลดปล่อย ได้ไปพักผ่อนนะ ไปเที่ยวป่า ไปเที่ยวเขา ไปเที่ยวดอย ไปเที่ยวไทยทะเล ไปสวน ไปอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหม อยู่กับสวนสวยๆ ห่วงเรื่องของสุขภาพใจ เพราะว่าบางทีเหนื่อย ต้องสู้ ต้องไฟ ต้องพยายาม ต้องฝ่าฟันน่ะ เหนื่อยกายด้วย แล้วก็เหนื่อยใจด้วย เพราะฉะนั้นพักผ่อนหย่อนใจ ให้โอกาสตัวเองได้พักผ่อนบ้างนะคะ เลขมงคลคือเลข8 และเลข 9 สีมงคลคือสีเหลืองนะ ช่วงนี้ทำอะไรก็ให้ระมัดระวังกล้ามเนื้ออักเสบ นักกีฬา นักเล่นกล้าม นักอะไรต่างๆ ที่ชอบออกกำลังกายเป็นประจำช่วงนี้ หรือคนที่ทำงานต้องใช้แรงอ่ะ โดยเฉพาะแขนนะ แขนไหล่กล้ามเนื้อ ระวังกล้ามเนื้อจะอักเสบ ต้องระมัดระวังให้มาก ขอพรพระแม่ลักษมีเสริมดวงได้ ทำบุญที่เกี่ยวกับการปล่อยนก ปล่อยปลา ปล่อยกบ การไถ่ชีวิตสัตว์เพื่อเป็นการเสริมดวงค่ะ 31 ธันวาคม อาจารย์จุดเทียนมงคลครอบจักรวาลเสริมดวงปีใหม่ ชุดละ 199 บาท สนใจร่วมพิธีได้ ทักแชทเพจ Facebook Somma Taro ค่ะ